เป็น match worn ตัวแรกของ
อืม
ของนักเตะที่มีใส่ครั้งเดียว
บีใส่ครั้งเดียว
ผมมาใส่ครั้งเดียว
อ้าว <laughs> หรือว่าบีใส่ครั้งเดียว
<laughs> ซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้ว่าน้องบี
คือ ทีโอที
ย้ายไปเล่นอยู่ ที โอ ที
อ๋อนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นขุนศึกเหมือนกันนะอันนี้เป็นสระบุรีอันนี้เป็นขุนศึก
ใช่จะเป็น จะเป็น match worn
มียังไงเป็นไฮไลท์ยังไงพี่ลองเล่าอ่า
เป็นอ่าเป็นเสื้อปีก่อตั้งสโมสร จะเจอแต่ทีมระดับยักษ์ๆทั้งนั้นเลย
อ่า
ซึ่งสามารถหักปากกาเซียน
ได้
หนีตกชั้นได้
มันไม่มีสาม choice นี้เลือกแล้วมันไม่มีทีมให้เชียร์อย่างเงี้ยความรู้สึกแรกเป็นไงพี่นุ
อ่าก็ ช็อกไปพักหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผมเอ็ดดิ้นกรจากเพจ Defence Thailand ครับผมวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะตอนนี้นะเราอยู่ที่วงเวียนสมเด็จพระนารายณ์นะผมก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลพบุรีซึ่งวันไหนที่ผ่านมาก็ทุกท่านก็สามารถมาแวะสักการะท่านได้นะผมวันนี้ทางเพจมีนัดกับทางพี่นุนะผมพี่นุเป็นคนจังหวัดก็คือลพบุรีเราก็ลองมาขอสัมภาษณ์ดูว่าพี่นุจะมีของสะสมเป็นเสื้อบอลหรือว่าของสะสมที่เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยเป็นอะไรบ้างแล้วก็สโมสรไหนเป็นสโมสรที่พี่นุรักแล้วก็นักเตะคนไหนเป็นนักเตะที่ดวงใจเดี๋ยวเราตามไปชมที่บ้านเลยครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่บ้านพี่นุอยู่แถวไหนครับพอดีนัดพี่นุอ๋ออยู่ที่นี่เหรอ
อยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
พี่นุอยู่ไหมครับ
เต้ง เรียกพ่อสิ
อ๋อพี่นุสวัสดีครับสวัสดีครับผมก็ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟของพี่นุเองนะครับเป็นร้านกาแฟอะไรนะครับ
แม่จ๋ากาแฟ
ร้านกาแฟแม่จ๋าแล้ว ท่านไหนที่ผ่านเส้นไหนนะอันนี้เส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไร
อันนี้เส้นนิคมโคกตูมค่ะ
เส้นนี้ผมพวกตูมแถวลพบุรีก็คือถ้าลูกค้าท่านไหนผ่านมาก็แวะอุดหนุนได้เนาะร้านกาแฟแม่จ๋าอร่อย confirm จริงๆครับผมเดี๋ยวไปชมต่อในบ้านเลยครับผม มาถึงแล้วนะครับผมบ้านพี่นุนะผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการสวัสดีครับก็สวัสดีพี่นุด้วยนะครับผมก็
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามาถึงเนาะวันเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าพี่นุเขาชอบสโมสรไหนแล้วก็เชียร์สโมสรไหนเป็นพิเศษแล้วก็จะมีอะไรของสะสมของเขาเด็ดๆนะครับผมสอบถามพี่นุหน่อยคือสโมสรที่พี่นุชอบที่เชียร์อยู่มีสโมสรไหนบ้างครับพี่นุ
อ่าจริงๆแล้วส่วนตัวผมชอบอาร์มี่พอดีผมไปอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วก็ ไปอยู่ต่างจังหวัดที่อ่านครศรีธรรมราชครับแล้วก็เรื่องฟุตบอลไทยนี่คือผมจะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยไม่เคยดูด้วย
เพราะตอนนั้นก็ยังไม่ได้เชียร์เลยตอนที่ไปอยู่ใต้เลย
ใช่คือตอนนั้นอยู่เหมือน
อ๋อ
โลกปิดอ่ะ คือจะอยู่แต่ในโรงงาน
แล้วเริ่มมาดูบอลจริงๆจังๆอย่างชอบอาร์มี่เนี่ย เริ่มเชียร์ตั้งแต่ปีไหนครับพี่
อ่าถ้าจริงๆจังๆแล้วคือปีที่ขึ้นมาอยู่กรุงเทพ
อืม
ซึ่งเป็นปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสาม นี่ก็คือยังไม่ได้คุกคีเพียงแต่ว่าไปดูแบบอ่าเขามีเตะบอลเล็กๆน้อยๆเพื่อนไปเตะบอลอะไรก็ไปดูกับเขา
อืม
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
เพื่อนที่เรียนด้วยกันสมัยเรียนปวช
ครับผม
ชวนไปดูอาร์มี่นัดแรก
อืม
ซึ่งผมก็ไม่เคยมีเสื้ออาร์มี่สักตัวเลย
ครับ
ครับแล้วนัดแรกนี่ผมไปใส่ไปนี่คือใส่เสื้อก๊อปตลาดนัดด้วย
อ๋อ
พอดูนัดแรกเสร็จปุ๊บที่อ่าสโมสรจะมีขายของเสื้อที่ระลึก
อา จะมี shop ของสโมสรครับผม
ใช่ ผมก็เลยซื้อมาตัวหนึ่ง
อืม
แต่ก็ยังไม่คิดว่าที่จะแบบดูแบบเป็นการจริงจัง
อันนั้นเป็นครั้งแรกที่พี่นุเข้าไปดูฟุตบอลบอลไทยในสนาม
ครั้งแรกที่ไปเลยแล้ว อ่าถามว่ามีความประทับใจไหม
อืม
วันแรกที่ไปเกมฟุตบอลยังไม่เท่าไหร่หรอกก็คือยังไม่ได้สนใจ
ยัง ก็คือเหมือนเพื่อนชวนไปแล้วเราก็ไปด้วยอย่างงั้น
ใช่ก็เราก็ไปเฉยๆไปตามความสนุกก็คืออยากดูบอลว่าบอลประเทศไทยเป็นยังไง
อืม อืม อ๋อ ครับผม
แต่ที่มีความประทับใจมากกว่าก็คือกับ พวกเพื่อนๆ
อืม
ก็คือทำให้เราแบบเอ๊ะมันเขาร้องเพลงกันยังไงวะ
อ๋อเขาก็จะมีเพลงเชียร์
เขาก็ชวนร้องใช่
เพลงอะไรอย่างงี้
มีเพลงเชียร์มีเพลงอะไรพวกนี้
ครับผมอืม แล้วอันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเลยไหมพี่นุ พอเราเข้าไปเห็นซึมซับเรื่องของการเชียร์ เรื่องของการร้องรำทำเพลง เรื่องอะไรเกี่ยวกับแฟนบอลของในสนามอะ พอเรากลับมาแล้วเราอยาก เรามีความรู้สึกว่าอยากเข้าสนามไปดูอีกไหม?
อ่าถามว่าอยากไหมมันก็คือเริ่มไปเรื่อยๆคือเริ่มสนุกกับการเชียร์
อืม ครับ อืม
กับการได้ร้องเพลงกับการได้รู้จักคนนั้นคนนี้กับการได้ไปนั่งกินเบียร์กับเพื่อนรุ่นพี่
อืม <chuckles> อา
พวกทหารพวกอะไรพวกนี้คือ
อา
แบบพอเราไปเชียร์กับพวกทหารเนี่ยอ่าจากทหารบางคนก็มียศ
อืม ครับผม
ใช่พออยู่ในสนามเป็นแฟนบอลด้วยกันนี่เหมือนพี่เหมือนน้อง
อืม
ก็คือถอดยศออกหมดเลย
ได้ครับผม นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเข้าไปดูบอลในสนาม
ใช่ ครับแล้วหลังจากหลังหลังจากนั้นก็จะเข้าไปคลุกคลีตลอด
แล้วอา อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเรากลายเป็นครอบครัว
อ๋อ เป็นเหมือนครอบครัวเป็นกลุ่มก้อน
ครับ
เป็นเหมือนก๊วนเราที่ชวนกันไปดูทุกวันหยุดอะไรประมาณนี้
ใช่ ครับ
หลังจากแมตช์นั้นเราก็ติดตามอาร์มี่ตลอดเลยไหม?
ใช่ครับ
อ๋อ หลังปีนั้นมา
หลังจากนั้นก็ติดตามมาตลอด
อืม
ก็เหมือนกับกลายเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรไป
อืม ของอาร์มี่นี่
มีทั้งแลกของแลกผ้าพันคอแลกของที่ระลึกของแต่ละสโมสร
อ๋อ เราก็เป็นเหมือนตัวแทนของกลุ่มแฟนบอล อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปแลก แลก เหมือนเขาแลกของที่ระลึกกับแฟนบอลที่มาเยือน
ใช่
หรือว่าเราไปเยือนเขา อย่างงั้นเปล่าพี่นุ
ใช่ครับ
อ๋อ ดีเลยพี่ แล้วอย่างเงี้ยพอเรามีความ ส รู้สึก อ ผูกพันกับสโมสรเนี้ยครับผม แล้วนักเตะคนไหนไหมที่เราแบบชื่นชอบเลยสำหรับอาร์มี่
อ่า สำหรับนักเตะอาร์มี่ที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คือจะเป็น
อืม
ดาวรุ่ง
อืม
อ่าอ่าตอนนี้อาจจะไม่รุ่งแล้วก็ก็ก็คือ
อาตอนนี้ก็อา คือยุยุคนั้นอาจจะเป็นดาวรุ่งใช่ไหมครับ?
ใช่อาจจะเป็นอ่าเป็นนักเตะที่ดังขึ้นมาก็คือเป็นน้องบีธนากรแดงทอง
อืม ตอนนี้น้องบีเล่นที่ไหนอะครับพี่พี่นุ
อ่าตอนนี้น้องบีไปอยู่ท่าเรือ
อ๋อ เล่นอยู่ท่าเรือ
ของมาดาม
มาดาม พอหลังจากวันนั้นแล้วเราเข้าไปดูแล้วอะ มันมีแมตช์ไหนไหมที่เรารู้สึกประทับใจมากไหมพี่นุ ไหน ๆ เราก็เชียร์อาร์มี่มาแล้ว มีแมตช์ไหนที่แบบเป็นความรู้สึกในความทรงจำเราเลย อะไรอย่างเงี้ย เรา
ก็ถ้าเกิดเป็นแมตช์ในความทรงจำจริงๆ
อืม
สำหรับกองเชียร์คนหนึ่ง
อืม
อ่าจะเป็นแมตช์ที่ผมเป็นกองเชียร์ทั่วไปแล้วทีเนี้ยได้มีโอกาส
อา ครับผม
ขึ้นไปเป็นนำเชียร์
อืม
ก็จะเป็นนัดเยือนชลบุรี กองเชียร์เหมือนเราตัวน้อยๆที่สามารถ
อืม
ขึ้นไปเป็นนำเชียร์ของสโมสรที่ใหญ่ที่มี ประวัติศาสตร์ยาวนาน
อืม
ไม่คิดว่าเราจะได้เป็น
<chuckles> แล้วถ้าเราจะบอกว่าเรามีแมตช์หรือว่ามีแบบเหตุการณ์ที่เรารู้สึกช็อก กับสโมสรบ้างไหมพี่ว่าเรารู้สึกช็อกในเหตุการณ์ไหนบ้าง
อ่ามันจะมีอยู่สองเหตุการณ์ที่ทำให้ช็อก
ครับผม อืม
อันดับแรกเลยเป็นสระบุรี
อืมอ่าสระบุรีทีมบ้านเกิดอีกบ้านหนึ่งครับผม
ทีมบ้านเกิด ครับผม
อืม
อ่าคือเกิดอาการน่าจะเป็น เศรษฐกิจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าการไม่เข้าใจซึ่งมันมีปัญหารุมเร้าเข้ามา
อ่า ครับผม อืม อืม
ก็คือมีสโมสรอ่าสปอนเซอร์
ครับ
โรงไฟฟ้ากัลฟ์
อ่าโอเค
อ่าได้ยกเลิกสัญญาไป
อืม
ทีนี้ทำให้นายวีรพลคือน่าจะแบกรับไม่ไหว
ครับผม
ก็เลย ขอพักทีมการแข่งขันก่อน
อืมขอพักทีมการแข่งขัน
ใช่หลังจากนั้นก็ได้ยุบทีมไป
อ๋อยุคปีนั้นผมก็ติดตามข่าวอยู่มันก็ รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่าคือปีนั้นเราจะเล่าให้ฟังว่ามันมันขับเคี่ยวการหนีตกชั้นกันดุเดือดมากปีนั้น
ใช่แล้วสนุกมาก
แล้วมันไม่ใช่สระบุรีที่ตกชั้นอ่ะผมจำได้
ใช่
อ่าน่าจะเป็นเทโรป่ะพี่อ่าผมจำได้เป็นเทโรที่ตกชั้นปีนั้นซึ่งผมก็เป็นแฟนเทโรเหมือนผมแบบ
มันเป็นเทโร
ก็รู้สึกใจหายนะว่าเออเทโรเคยอยู่แบบสูงสุดมานานอย่างเงี้ยแล้วปีนั้นพอตกชั้นแต่ว่ามันก็มีมันก็อาจจะไม่เชิงข่าวดีหรอกแต่ทีมหนึ่งพักไปแล้วตัวเองได้เล่นทีมที่ตัวเองเชียร์ได้เล่นต่อแต่ว่ารู้สึกใจหายที่มันจะมีทีมสักทีมหนึ่งที่แบบ
ใช่ ใช่
อ่ามีพี่ๆท่านหนึ่งตามเชียร์อยู่อาจจะเป็นพี่หลายคนในกลุ่มเสื้อตามเชียร์แล้ววันนั้นเขาเกิดไม่ได้ทำทีมต่อในปีต่อผมยังจำได้เลยว่านักเตะของสระบุรีชุดนั้นน่ะมีแต่ตัวแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะ
อ่ามันเป็นไฮไลท์ของฤดูกาลนั้นเลยก็ว่าได้
อือ
คือหลังจากที่ไม่มีใครคิดว่าสระบุรีจะรอดตกชั้นไม่ได้
อืม อืม
ซึ่งนัดมันน่าจะมีห้านัด
ห้านัดสุดท้ายอ่าผมจำได้ห้านัดสุดท้าย
ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ จะเจอแต่ทีมระดับยักษ์ๆทั้งนั้นเลย
อ่า
ซึ่งสามารถหักปากกาเซียน
ได้
หนีตกชั้นได้
แต่ว่าว่าวันหนึ่งมันไม่มีสองสโมสรนี้ให้เชียร์แล้วอ่ะความรู้สึกในใจพี่ลึกๆอ่ะเรารู้สึกใจหายไหม
อ่าถามว่าใจหายไหมก็คือรู้สึก
อืม อืม
เสียดาย
เสียดาย
คือมันเป็นอ่าหนึ่งทีมทีมอาร์มี่คือทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก
อืม ครับผม
แต่กลับเหมือนกับช็อกช็อกวงการ
อืม
ร้อยสามปีสโมสร
เหมือนผมมาแอบดีใจแทนพี่เนาะเหมือนตอนแรกอาร์มี่จะย้ายมาลพบุรีเออผมว่าเฮ้ย
จะมาลพบุรีใช่
ดีใจเหมือนแอบดีใจแทนว่าเอ้ยยังไงแบบมันก็ใกล้บ้านพี่อะพี่ก็อยู่อาจจะได้อืม
อ่าอันดับแรกเลยคือ บอกว่าจะย้ายมาอยู่ลพบุรี
อ่า
อันดับสองราชบุรี
อ่าเอามีสองแรกเออมีสองช้อย
อันดับสามมีอีก
ตอน
choice ที่สาม คือจะสร้างสนามใหม่แถวคลองหก
อ๋อ
สาม choice
พอพอเรารู้สาม choice นี้ก็ยังแอบดีใจนะ
ใช่เพราะว่า
มันยังมีทีมเชียร์ถูกไหมพี่อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราย้ายฐานจาก กรุงเทพมาอยู่ที่ลพบุรีบ้านแฟน
อืม อ่าครับผม
ก็เลยอ่าเราจะได้ไปดูลพบุรีที่เอ้ยได้ได้ไปดูอาร์มี่ที่ลพบุรี
อืม อื มันไม่มีสามช้อยนี้เลือกแล้วมันไม่มีทีมให้เชียร์อย่างเงี้ยความรู้สึกแรกเป็นไงพี่นุ
อ่าก็ ช็อกไปพักหนึ่ง
อืม
อันดับแรกเลย อันดับสองคือ อ่าไหนๆเราก็คลุกคลีในวงการนี้แล้ว
ครับผม
ก็คิดว่าจะหาทีมเชียร์ใหม่ แต่มันก็คงไม่ได้เหมือนเดิม
มันมัน มันเป็นเรื่องยากนะพี่
ใช่มันเป็นเรื่องยาก
คือการคือผมผมไม่ได้แบบนั่นนะคือการที่เราจะมีทีมเชียร์สักทีมนึงเนี่ยมันไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่ชอบทีมนี้เราไปเชียร์ทีมใหม่ได้เลยแต่มันคือความผูกพันที่เรามีกับสโมสรนั้นๆมากกว่าเหมือนที่พี่นุบอกอะทั้งสระบุรีก็ไม่อยู่แล้ว
มัน ผูกพันใช่
ทั้งอาร์มี่ก็ไม่อยู่แล้ว แต่พี่นุก็ยังอยู่ในในกลุ่มที่เชียร์ ของฟุตบอลไทยผมอันนี้ก็ติดตามพี่นุมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราคิดจะเชียร์สโมสรไหนไหม
มันก็มีอีก choice หนึ่ง
อือฮึ
คือหลังจากสระบุรียุบทีมไปทีมบ้านเกิดยุบทีมไปอาร์มี่ยุบทีมไปทีมที่เรารัก
อืม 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 ครับผม
ตอนนี้ก็จะมีทีมสระบุรียูไนเต็ดยูไนเต็ดขึ้นมา
อ๋อมีสระบุรีขึ้นมา
ใช่
ครับผม
ก็คืออาจจะอ่าเป็นทีมภายในจังหวัดอีกหนึ่งทีม
อืม พออ่าเราพูดกลับมาถึงอ่านักเตะในดวงใจที่พี่นุบอกว่าเป็นน้องบีธนาธรแดงทองที่ตอนนี้เล่นให้กับท่าเรือนะครับผม
ครับผม ครับ
ทำไมถึงชอบน้องบีพี่ตอนนั้น
อ่าหนึ่งเลย คือเราย้ายถิ่นฐานมาอยู่ลพบุรี
ครับผม
แล้วเรารู้ประวัติว่าน้องเขาอยู่ลพบุรีเหมือนกัน
อ๋อน้องเป็นคนลพบุรีครับผม
ใช่ ชอบที่ เป็นนักเตะหลักๆสักคนหนึ่งที่เราจะเก็บสะสมหรือว่า
อืม
สร้างความประทับใจ
อืม
ก็คือกลายเป็นน้องบีที่เป็นบ้านเกิดอยู่ลพบุรีเหมือนกัน
อ๋อ แล้วก็ตามเชียร์น้องเบียร์เอ้ยน้องบีตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับผมแล้วก็
ใช่ครับก็จะมีของที่ระลึกพวกเสื้อ match worn ที่น้องให้มา
อ๋อน้องให้มา
ก็หลายๆตัว
ไหนมีตัวไหนพอจะโชว์ไหมครับพี่เป็นเสื้อ ฉันหยิบได้เลยนะพี่
อ่า ขออนุญาตปีนนะครับ
ได้เลยปีเลยพี่รายการเราง่ายๆครับผม
เสื้อน้องบีก็จะมี
<laughs> นี่พี่เป็นคนแรกเลยเนี่ยพี่ <laughs> เยอะมากนะครับเสื้อเสื้อพี่นุมีคร่าวๆประมาณกี่ตัวเนี่ยพี่นุ
จริงเนี่ย ประมาณสี่ร้อยตัวครับ
สี่ร้อยตัวนี้ได้ราคาตัวเท่าไหร่หมดพี่ซื้อมา
อ่าส่วนมากก็จะเพื่อนให้
เพื่อนให้มึงสามร้อยประมาณนี้พี่
อ่าสะสมมั่งซื้อเองมั่งก็ราคาตามท้องตลาดสามร้อยห้าร้อย
โอ้โหพี่ได้ราคาถูกมากเลย
ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัว match worn ตัวแรกที่ผมมี
อ๋อขออนุญาตเปิดโชว์ได้ไหมพี่นุ
เป็น match worn ตัวแรกของ
อืม
ของนักเตะที่มี
อ๋อเป็นแมตช์บอลที่อันนี้น้องบีให้มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นนัดไปเยือน บี บี ซี ยู
อ๋อไปเยือน บี บี ซี ยู
ครับซึ่งปีนั้น
อืม
บี บี ซี ยู น่าจะตกชั้น
อ๋อโอเค
ถ้าจำไม่ผิดนะ
ก็คืออยู่ลีกสูงสุดเหมือนกันจำได้อยู่ปีนั้นอืม
ใช่ครับ
ข้างหลังก็จะเป็น บีธนากรแดงทองครับผมก็
ครับ
โอ้ยพี่เก็บเสื้อสภาพสวยมากเลยอ่ะ
อ่า ตัวนี้จะบอกให้เลยว่า
อืม
ใส่ครั้งเดียว
บีใส่ครั้งเดียว
ผมว่าใส่ครั้งเดียว
อ๋อ <laughs> หรือว่าบีใส่ครั้งเดียว
ตัวหนึ่งเป็น match worn ของนบี้เหมือนกัน
อ่ะโอเคเดี๋ยวลองยกมาดู
ที่ได้มาสองตัวจะเป็นตัวนี้
อืม
รู้สึกว่าแต่ผมจำแมตช์ไม่ได้
จำแมทไม่ได้อ่าฮะ
แมตช์อ่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยู่ที่ลพบุรีแล้ว แล้วก็ขึ้นไปดูน้องมันแข่ง
อืม โอ้
ตัวนี้รับปากกับน้องมันว่าจะขึ้นไปดู ซึ่งเราไม่ได้ไปดูประมาณไม่ได้เข้าสนามบอลไทยประมาณปีหนึ่ง
อือฮะ
ปีหนึ่งหรือสองปี
นี่ก็ match worn เหมือนกันไหม
ครับ ตัวนี้ก็คือน้อง
ที่ผมไม่เคยเห็นตัวนี้เลยป้าผ้าสวยมากเลยตัวนี้อืม
ตัวนี้ไม่เคยใส่เลย
ไม่เคยใส่เลย
ตั้งแต่ได้มา
อืม
ครับจะเป็นของน้องบีเหมือนกัน
อือฮะสวยสวยพี่สวยมากเลยตัวนี้
ซึ่งน้องบีเป็นคนที่นิสัยดีมาก
อืม friendly อะพี่
ใช่ friendly แล้วก็นิสัยดีเป็นกันเอง
แล้วตอนนี้ยังติดต่อกับน้องอยู่ไหม
ก็คุยบ้างเป็นบางโอกาส
ก็ยังคุยบ้าง อืม
ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของ
แล้วก็
match worn น้องบีอีกตัวหนึ่ง
เอาน้องบีอีกอ่า
ซึ่งน้อยคนนะที่จะรู้ว่าน้องบี
คือทีโอที
ย้ายไปเล่นอยู่ ที โอ ที
อ๋อ
จะได้เป็นจากที่น้องบีให้มาอีกอีกทีหนึ่ง ให้มาจาก
บีให้อีกคนนึงเหรอ
ให้มาจากพี่ตะ เชียงใหม่หรือเปล่าถ้าจำไม่จำจำไม่ผิด
อ๋อพี่รัชเชียงใหม่ แล้วมาถึงมือพี่นุได้ไงพี่ตัวนี้
อ่าพอดีผมเจอเห็นเขาถ่ายรูป ผมก็ไปดูใน
อืม
Facebook ของน้องบี
ครับผม
พอดีเห็นเขาได้เสื้อมา ผมก็เลยไปถามเขาว่าเออเนี่ยพี่ เสื้อของน้องบี ที โอ ที เนี่ยยังอยู่ไหม
อ๋อพี่ก็ทักไปถามไปเนี่ยอ่า
ผมเก็บสะสมเสื้อของน้องอยู่
ครับผม
พอดีเขาก็เลยแบ่งมาให้
อันนี้ก็เล่นอยู่ทีโอทีปีไหนนะพี่พี่นุพอทราบไหม
อันนี้ปี ที โอ ที น่าจะเป็นปี สองพันสิบสอง
สิบสองใช่ไหมครับก่อนไหม
น่าจะจำไม่ผิด
ก่อนที่จะมาอยู่อาร์มี่ใช่ไหม
ไม่อยู่อาร์มี่แล้ว แล้วโดนยืมตัว
อ๋อปีนั้นยืมตัวผมมันว่าเออ
ใช่ และยืมตัวน่าจะเป็นแค่ครึ่งฤดูกาล ก็จะมีของเกาะขวาง แต่ไม่ใช่ของน้องบี เป็นของน้องมาร์คลุงศักดิ์ของอาร์มี่
ลุงศักดิ์ อ่ามีเหมือนกันอันนี้น้องมาร์คลุงศักดิ์
ครับที่อยู่อาร์มี่เหมือนกัน
อันนี้ก็ให้มาเหรอครับพี่
ครับผม
อันนี้
อันนี้คือไม่ได้เจอกัน แต่เขาน้องเขาส่งไปรษณีย์มาให้
อ๋อน้องส่งไปรษณีย์มาให้เลยเหรอ
ใช่
อ๋อก็ อันนี้ก็น่า
ก็จะเป็น match worn หลังจากที่อ่าอาร์มี่เริ่มจะไม่ค่อยจะดีแล้ว ก็เลยไปอยู่เกาะขวาง
อืม เกาะขวางอ๋อ
ของจันทบุรี
จันทบุรีอ๋อ
ครับ อันนี้ตัวนี้น้องจะส่งปอนอมาให้
อืมน้องเล่นเกาะขวางจันทบุรีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ของมาร์คลุงศักดิ์
อันนี้จะเป็นสโมสร เกาะขวางนะครับผมก็
ก็สภาพก็จะเย็นๆนิด
อืม แต่โอเคนะคลาสสิกดีพี่ผมชอบเป็นอย่างนี้แหละ
ๆ ไม่มีใครเหมือน
แต่ว่ามันมี detail หรือว่าเป็นมีเรื่องเล่าที่เราสามารถเล่าให้คนอื่นฟังว่าเฮ้ยมันมันครั้งหนึ่งก็เคยมีนักเตะส่งเสื้อมาให้เราเก็บอะไรเงี้ย
ใช่
สวยมากนะครับผม
ก็ตัวนี้ก็จะหาดูยากนิดนึง
หายากพี่เกาะขวางเนี่ยผมก็ยังเพิ่งเคยเห็นเนี่ยตัวนี้อ่าอย่างนี้อาร์มี่เราอ่า
ครับ
detail ไปแล้วแต่ละตัวแล้วอีกสโมสรหนึ่งที่พี่นุบอกว่าก็เก็บเหมือนกันคือสระบุรี
คือสระบุรี
สระบุรีมีตัวไหนที่น่าสนใจไหมพี่นุ
อ่า จะเป็นไฮไลท์ของสระบุรี
อือฮึ
จะมีอยู่ประมาณ สองสาม ตัวแต่ของผมอ่ะได้คุยกับน้องแชมป์เป็นแอดมินเพจ
อ่าดี ครับผม
เสื้อบอลไทยใครว่าเชย
อ๋อ
ก็ศึกษาเหมือนกันก็น้องแชมป์ก็เป็นคนสระบุรี
อ๋อ
ครับ ก็จะคุยคุยกัน
อืม
ว่าน้องแชมป์ก็เห็นว่าเออพี่พี่สะสมอยู่ผมสะสมอยู่น้องแชมป์ก็เลยส่งมาให้ประมาณนั้น
อืม อืม
ก็จะเป็นพวกเสื้อเดินสาย
ได้ครับผม
อะไรพวกนี้ที่ มันไม่ค่อยจะมีผลิต
อืมอ๋อตายังเป็นขุนศึกอยู่เลยใช่ไหมพี่
หรืออาจจะเป็น match worn
อืมนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นขุนศึกเหมือนกันนะอันนี้เป็นสระบุรีอันนี้เป็นขุนศึก
ใช่จะเป็น จะเป็น match worn
อืม
ซึ่งผมก็หาทางที่จะ ดี ไอ วาย มาเหมือนกันแต่หาเสื้อเปล่ายากมากพวกนี้
<laughs> ใช่เพราะมันเป็นอันนี้แคปป้าอันนั้นเป็นอาดิดาสถูกไหมครับเออ
ใช่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นเสื้อ อ่าตัวกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม อันนี้น้องแชมป์ก็ให้มาแล้วครับพี่
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ที่อ่ามันเป็นแร่ของสระบุรีอยู่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวสระบุรี สองพันสิบ สีขาว จะเป็นตัว limited
อืม ครับผม
ตัวขอบคุณโรงไฟฟ้า
อ๋อ
อ่าซึ่งตัวนี้มันจะผลิตอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ตัว
อ๋อของปีนั้น
จะอยู่ที่นักเตะ ยี่สิบสอง ตัวของในทีมประมาณนั้น จะผลิตให้แฟนบอลอีกแค่ไม่กี่ตัว
อืม
ปกติขออ่าสองพันสิบ มันจะไม่มี โลโก้ข้างหน้า
อ๋อมันจะไม่มีพูดอ่าไม่มีสปอนเซอร์
จะไม่มีสปอนเซอร์ข้างหน้า
อืม
แต่ทีเนี้ยอ่าได้มี อ่าโรงไฟฟ้า กัฟเข้ามาสนับสนุน
อ๋อก็คือจะคาดอกให้ว่าเป็นกัฟเป็นผู้สนับสนุน
ใช่จะเป็นกัฟเป็นตัววงกลม
อืม อันนี้ปีสองพันสิบ
ตัวแรกเลย
ครับผม
เป็นวงกลมแล้วหลังจากนั้นมาก็จะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด
อืม
สองพันสิบเอ็ด สปอนเซอร์กัฟก็จะเปลี่ยนรูปแบบ ซึ่งเป็นปัจจุบันแบบนี้
อ่ะจะเป็นแบบนี้ อืม
ที่หลาย ๆ ทีมใช้กันอยู่
อ่าครับผมเป็นโลโก้หลักของกัฟก็จะเป็นแบบนี้
แล้วตัวไฮไลท์จริง ๆ เลยของสระบุรีก็จะเป็นสองตัวนี้
มียังไงเป็นไฮไลท์ยังไงพี่ลองเล่าอ่า
เป็นอ่าเป็นเสื้อปีก่อตั้งสโมสร
อืม
แล้วซึ่งไม่มี ขายในตลาดด้วย
ท้องตลาดอืม
ใช่
อันนี้ก่อตั้งสโมสรปีไหนครับพี่หนุ่ม
อ่าตัวนี้เป็นปี สองพันเก้า
สองพันเก้าใช่ไหมครับอืม
ครับตัวเหย้าก็จะเป็นสีเหลือง
อืมตัวเยือนจะเป็นสีแดง
ตัวเยือนก็จะเป็นสีแดง สำหรับตัว สองพันเก้าลักษณะโดดเด่นของมันก็คือโลโก้สโมสร
อืม อืม
ครับจะเป็นตัว
ก็จะเป็นขุนศึก อืม
อ่าเป็นวัดพระพุทธบาท
อ๋อเป็นเจดีย์พระพุทธวัดพระพุทธ
ซึ่งเป็นโลโก้เก่าโลโก้แรก
อืม
ของตัวนี้จะเป็นของเป็นนักเตะที่ชอบ
ใครพี่
ของจิ้งมนัส
จริงมานะอันนี้เป็น match worn ทั้งทั้งคู่เลยป่ะไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ match worn
match worn ใช่ไหมพี่
ตัวนี้เป็น ดี ไอ วาย ขึ้นมาเอง
อืม
ซึ่งตัวปี สองพันเก้า เนี้ยผมหลงเสน่ห์มัน
อืม เรา ดี ไอ วาย แต่ว่าเสื้อมันก็เป็นของแคปป้าอยู่แล้วใช่ไหมพี่อ๋อโอเค
ใช่ครับ ซึ่งหลงเสน่ห์มันที่อ่ามีความพิเศษคือ ตราสโมสรเป็นพระพุทธบาท
ก็คือว่าอืมแต่ผมชอบปีหนึ่งนะ
ใช่
ปีที่ก่อนที่จะพักทีมอะ ที่มันจะเป็นคาดอกเป็นขุนศึกอะอ่ะ
อ๋อมันจะมีอ่าเกิดการ อะไรนี่แหละ
อ่ะไม่เป็นไรเราไม่พูดถึงเหตุการณ์เออ
เราไม่ต้องไปพูดถึงมันแต่
แต่เขาก็มีเรื่องของเอาตัวเฟกใช่ไหมพี่เอาตัวเฟกมาคาดแล้วก็เป็นขุนศึก
ใช่ มันจะเป็น
นี่เราเออผมชอบตัวเนี้ย
อ่าตัวนี้เมื่อก่อน
อ่า อืม
อ่าจะมีสปอนเซอร์กราฟเป็นคนสนับสนุน
กราฟอืม อืม
ครับแล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์
เหตุการณ์ไม่คาดฝันอย่างนี้ดีกว่าเกิดไม่คาดฝันอืม
ใช่เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ก็เลยกลับกลายมาเป็น
ก็เลยเป็น
มีป้ายขุนศึกครับซึ่งตัวนี้เป็น original จากทางร้าน
อืม
ทำรุ่นแรก
ผมผมตัวนี้ที่ผมชอบผมเคยทักมาคุยกับพี่นุว่าอยากได้เสื้อตัวนี้นะ
ใช่
ดูเหมือนมันเป็นแบบคลาสสิกดีอ่ะคือแบบเอาแบบเฟก มาติดแล้วก็เหมือนตัดเป็นขุนศึกเลยแปะทับไปเลย
อันนี้จะเป็น original มาจากร้าน
อืม ร้านที่ทำให้เลยใช่ไหม
อ่าร้านครูสปอร์ตสระบุรี
อืม อืม
ครับ
ก็เป็นเสื้ออีกรุ่นหนึ่งที่นักสะสมชอบอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับแล้วก็จะมีตัวนี้
ครับผม
อ่าจะเป็น match worn เหมือนกัน
อือหือ ตัวไหนพี่
ของจิ้งมนัส ซึ่งมันจะเป็น
อืม
ปีที่ หลังจากสระบุรีถูกยุบทีมมา แล้วก็จะเป็นสระบุรียูไนเต็ดขึ้นมาแทน
อ่าใช่ผมใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นตัวของสระบุรียูไนเต็ดปีแรก
อืม
แล้ว อ่าตัวนี้ก็คือเป็น match worn ของจิ้งมนัสตัดสินทร ซึ่งเป็นลูกหม้อหลังจาก อ่าเล่นสระบุรีมาแล้วก็ไปเล่นทีมอื่นก็หลายทีมเหมือนกัน
ย้ายไปอืม
แล้วก็กลับมาเตะให้บ้านเกิดอีกครั้งหนึ่ง
เด็ก อืม
ซึ่งแขวนสตั๊ดกับทีมบ้านเกิดเหมือนกัน
ก็ขวัญสตาร์ทไปแล้วใช่ไหมครับปีนี้
ใช่ครับ
แต่อันนี้มันเป็นคลาสสิกดีนะเสื้อปีนี้คือพิมพ์พิมพ์ลายลงหมดเลย
ก็ตอนนี้ อ่าจะเป็น ใช่เป็นปีแรก
เออเป็นปีแรกที่แบบพิมพ์ลายลงไปเลย
อ่าตัวนี้ถ้าเป็น match worn ของนักเตะ
อืม
ลักษณะแตกต่างกันคือ ของนักเตะจะเป็นลงเนื้อผ้า
อืม
แต่ถ้าของแฟนบอลทำทั่วไปใช่ก็จะเป็นเบอร์เฟก
ที่ขายทั่วไป อ๋อเป็นเบอร์เฟกอ๋อ
เบอร์ปริ้น ประมาณนั้น
ก็คืออันนี้ก็จะทำหมดเลยก็เหมือนพิมพ์ลงไปเลยหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็ส่งปอนอมาให้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ไปรับกับมือ
<laughs> ส่งโพนอเนาะ
ใช่
แสดงว่าน้องก็รู้ว่าเสื้อของเขาเนี่ยสมควรจะไปอยู่ที่ใครนะครับผมอืม
ก็อ่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งผมไปหาที่บ้าน
อืม อืม
ก็เหมือนกับเขาก็น่าจะดีใจเพราะผมหอบเสื้อไปประมาณเนี้ย
ไปให้เซ็นใช่ไหมพี่อืม
ใช่ไปให้เซ็น
ถือเป็นความรู้สึกดีๆกับแฟนบอลกับนักเตะมากเลยนะพี่อืมก็
ใช่ครับ
detail ประมาณนี้เนาะเพราะว่าถ้าให้พี่นุ detail ทั้งสี่ร้อยตัวก็
มันก็ใจยาว
น่าจะมีประมาณสัปดาห์หนึ่งครับผมกว่าจะได้เสร็จกันนะครับผมเดี๋ยวเรานั่งคุยกันต่อดีกว่าพี่นุ ครับก็ต่อไปก็อยากฝากอะไรเกี่ยวกับแฟนบอลที่แบบชอบฟุตบอลหรือว่าสะสมเสื้อบอลอย่างเราไหมครับพี่นุ
อ่าอยากฝากว่า นักสะสมทั้งหลาย
อือฮึ
ไม่ว่ารุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า
ครับ
อ่าถ้าอ่าใครมีข้อมูลมีความรู้สามารถแบ่งปันกันได้
อ๋อมาแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ครับผมอืม
แลกเปลี่ยนความรู้กันได้ เวลาเชียร์บอลก็ขอให้เชียร์สนุก ไม่ใช่แบบเอ่อเชียร์ซีเรียสเชียร์อะไรแบบหนักเกินไป
อ่า ก็มีอาจจะ
หนักนิดเบาหน่อยก็
ใช่ก็อยู่ใน
ช่วยๆกันไป
อยู่ในเหมือนแวดวงเดียวกันเนาะพี่เนาะแล้วก็อาจจะกระเซ้าเย้าแย่กันได้มันก็เป็นเรื่องปกติมันเป็นสีสันของการเชียร์บอลอยู่แล้วพี่นุถ้าแฟนๆอยากจะมีขอข้อมูลหรือว่าปรึกษาพี่นุได้ติดต่อพี่นุได้ช่องทางไหนบ้างครับผม
ครับผม ใช่ครับ เชียร์บอล อ่าติดต่อทาง Facebook โดยตรงมาเลยครับ
ก็เป็น Facebook อะไรเดี๋ยวผมขึ้นให้ในรายการให้พี่
ครับ อ่าเป็น Facebook อนุกูลเลยครับ
อนุกูลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับแล้วก็เห็นพี่นุมีแอดมินเพจไหนด้วยไหมฝากไว้ด้วยนะ
ภาษาอังกฤษเลยครับ อ่าตอนนี้คือหลังจากที่คลุกคลีกับวงการฟุตบอลมาก็ประมาณ
ครับผมอืม
ก็หลายปีอยู่ <laughs> ประมาณหกปีเต็มๆ
ครับผม
ก็เลยได้เปิดเพจ
อ่าเป็นเพจไหนครับพี่นุ
กลุ่ม อ่าเป็นกลุ่มคนรักเสื้อทีมชาติไทยอีกหนึ่งเพจ
อืม ได้
ครับผมซึ่งมีอ่าก่อตั้งขึ้นมากันจริงๆสามคน
อืม
ครับจากจะมีพี่ธงชัย
อ๋อพี่ธงชัยครับผม
ครับกับคุณอ้น
อ่าพี่อ้นครับผม
ตอนนี้ก็คือมีผลิตเสื้อ
อ๋อตัวนี้เหรอพี่
ขึ้นมาหนึ่งตัว
อ้าวเดี๋ยวพี่นุโชว์ได้เลยเสื้อตัวนี้ ผม
ครับซึ่งเป็น ไฮไลท์ล่าสุดของเสื้อกลุ่ม
ครับผม
ก็จะเป็น detail การรวมของเสื้อทีมชาติไทยลายต่างๆ
อ๋อมันก็จะตัดลายแต่ละปีแต่ละปีมาใส่กันอย่างนี้ป่ะพี่นุอืม
ใช่ครับแต่ละรายการขึ้นมาใส่
อืมแล้วถ้าอ่าแฟนๆทางเพจ Defense หรือว่าเพจติดต่อพี่นุว่าอยากได้เสื้อแบบนี้ตอนนี้ยังสั่งได้ไหมครับพี่นุ
อ่าตอนนี้เพิ่งสั่งปิดมันครบรอบห้าปีของ เพจพอดี
อ๋อครับผมอันนี้ปิดรับออเดอร์แล้วเหรอพี่
ครับ พอดีเปิด pre-order ไว้
อ๋อเปิด pre-order
แล้วทางกลุ่มได้ปิดไปแล้ว
อ๋อปิดไปแล้วนะครับผม
แต่สามารถสั่งเพิ่มเข้ามาได้
ได้ก็ท่านไหนที่สนใจก็ลอง inbox เข้ามาสอบถามที่เพจพี่นุได้นะครับผมก็คือ
ใช่ครับอ่าเพจคนรักเสื้อทีมชาติไทย
คนรักเสื้อทีมชาติไทยเนาะมีฝากอะไรกับร้านกาแฟกาแฟอร่อยอร่อยบ้างไหมพี่
อ่าใครแวะเวียนมาทางลพบุรีหรือผ่านเส้นโคกตูม
ครับผม
อ่าลพบุรีราเมศ
อืม
ก็สามารถแวะได้ร้านแม่จ๋ากาแฟครับ
ได้
มีกาแฟรสเลิศ หรือว่าเหมือนอาหารตามสั่งคืออยากได้รสชาติไหนอะไรสั่งได้ทุกอย่างครับ
ครับสุดท้ายนี้ทางเพจ Defence Thailand ก็ขอบคุณพี่นุมากๆนะผมที่เปิดบ้านต้อนรับทีมงานแล้วก็สละกรุณาสละเวลานะผมให้ทีมงานมาถ่ายทำ
ครับ
สลับเทปของแฟนบอลอาร์มี่แล้วก็สระบุรี เอฟ ซี ทางรายการก็มีของระลึกเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเสื้อจากเพจของเรานะครับผมก็ให้พี่นุไว้หนึ่งตัวนะครับผม
ครับ
สุดท้ายนะครับผมก็คือฝากสนับสนุนสินค้าจากทางทางเพจของเราก็คือเป็นกรอบใส่โชว์เสื้อสวยๆผมเรามีสินค้าให้ท่านเลือกหลายลายไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังหญ้าเทียมพื้นหลังกำมะหยี่หรือว่าอาจจะเป็นพื้นหลังสีเดียวกับกรอบแล้วก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ inbox เข้ามาคุยกับเราทางเพจได้นะผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ของเพจ Defence Thailand ไว้ด้วยเพราะว่าเรามีคลิปสนุกๆหรือว่าเราจะบุกไปบ้านแฟนบอลท่านไหนหรือว่าเราจะไปที่ไหนอย่างไรนะครับผมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะผมวันนี้ทางเพจ Defence Thailand ขอบคุณพี่นุมากๆที่เปิดบ้านต้อนรับเราแล้วก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ฝากสนับสนุนสินค้าทางเพจ Defence Thailand ด้วยนะครับ กับกรอบโชว์เสื้อสวยๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ